ปัจจัยในการเลือกซื้อแบตตะกั่วที่คนคาดไม่ถึงนะครับ ก็มีปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยี่ห้อ ชนิดแบตแต่อีกสิ่งสำคัญเลยหนึ่งปัจจัยเลยคือเรื่องของค่า CCA ของตัวแบตที่เป็นตัวปัจจัยที่จะใช้งาน เพราะมันมีผลต่อการจ่ายกระแสให้กับตัว รถไฟฟ้าเรานั่นเอง สิ่งสำคัญเราต้องดูค่า CCA จากตัวแบตเตอรี่ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าค่าแบตเตอรี่ตัวนั้นมีค่า CCA ที่สูงมากน้อยขนาดไหน เราก็ต้องมีเครื่อง test ตัวนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างตัวแบตตัวนี้นะครับ ผมจะ test ให้ดูค่า CCA มันอยู่ที่เท่าไหร่ แบบนี้นะครับ เราต้องมีเครื่อง test แบบนี้ แบบนี้ครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ ดูกันเลยว่าความแตกต่างระหว่างสองแบตลูกนี้มันมีค่าความแตกต่างยังไงเห็นไหมค่า CCA อยู่ลูกนี้อยู่ที่185 CCA ส่วนอีกลูกนึงนะครับมาดูกันนะครับ มาดูกันเลย อยู่ที่ 105 CCA นะครับ เห็นไหมครับว่าแบตเราไม่ได้ คิดถึงแบรนด์หรือชนิดของแบตแต่เราต้องคิดถึงปัจจัยอย่างที่สำคัญคือค่าการจ่ายกระแสของตัวแบตนั่นเอง เราต้องเลือกค่าการจ่ายกระแส ให้มันสูงเพื่อจะรองรับการใช้งานให้ได้ดีนะครับสำหรับตัวแบตในการเลือกซื้อแบตเราจะดูที่ยี่ห้อหรือแบรนด์ไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับค่า CCA ในการจ่ายกระแสให้กับการใช้งานกับตัวรถไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นความรู้ดีๆมาฝากให้กันครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook TikTok ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ